อ่ะ จำไว้นะเสาย้ายในมือขวาหมายถึงการโยกย้ายงานถ้ากินเงินเดือน เสาย้ายในมือซ้ายหมายถึงการปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้าน แต่ถ้าเป็นธุรกิจ เราจะขยายงานนะคะเราจะขยายงานก็ดูมือขวานะคะอันนี้จะพูดเรื่องเส้นต่อไปแต่ให้รู้ว่า นะคะเนินเสาเนี่ยนะทำหน้าที่มือขวาเกี่ยวกับงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือเงินเดือน นะคะเสาย้ายในมือขวาหมายถึงการโยกย้ายงานการขยายธุรกิจการมีปัญหาเรื่องธุรกิจนะคะเมื่อจุดอายุมาถึงถ้ามือซ้าย นะคะมีการเสาย้ายก็หมายถึงการโยกย้ายบ้านการต่อเติมบ้านหรือการที่ทำออนไลน์ต้องดูมือซ้ายว่าจะขยายงานอะไรเนี่ยขยายการเดินทางขยาย connection ดูมือซ้ายค่ะ นะคะอ่ะใครสงสัยอะไรถามเลยค่ะ ยากจนร่ำรวยอยู่ที่ เส้นตัดเยอะหรือไม่ให้ระวัง ถ้าเส้นตัดเยอะๆอันตรายเส้นตัดเส้นคว่ำถ้ามีในมือขวา ต้องระวัง นะต้องค่อยๆหมุนนะอย่างของคุณเนี่ยเขาทำธุรกิจเห็นไหมฮะหงายแล้วก็คว่ำหงายแล้วก็คว่ำอย่างนี้เขาบอกใบ้มาเลยว่าไม่ให้เอาหนี้นำหน้าสมมุติทำธุรกิจ50ล้านเป็นหนี้5ล้านพอหรือไม่เป็นค่อยๆหมุน นะคะแค่นั้นเอง นะคะ อ่ะจะถามอะไรคะเนินเสาว่ามาเลยค่ะ มีไหม ค่ะเอาไมค์ไปเลยค่ะเพื่อนจะได้ยินนะคะ เนินเสาคือเงินงานการโยกย้ายบ้าน ขยายงานอะไรอย่างเงี้ย
กรณีที่มันไม่ได้นูนมันแฟบจะมีผลด้อยลงมาแต่เราต้องดูเส้นอื่นเหมือนเดิมไหมครับอาจารย์
ต้องดูเส้นค่ะ นะคะต้องดูเส้นแล้วดูรูปทรงมือ แฟบแห้งแบนดูเส้นด้วย
อืม
นะคะดูเส้นด้วยนะมันจะทำให้ด้อยลงไป นะคะถ้ามือแห้ง
แต่ว่า
นะคะมือแห้งเนี่ย เรารู้ว่ามือเราแห้งอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่ามือแห้งเนี่ยจะไม่ค่อย connection ถ้าเราจะทำธุรกิจเราก็ต้องปรับตัว นะคะเราก็ต้องแบ่งเขาบ้างเข้าใจใช่ไหมฮะอะไรพวกนี้ นะคะมันตรงฉินนักมันก็ นะคะ
ครับ
เราปรับปรุงได้นะคะเราปรับปรุงได้ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นะคะเราแก้ไขได้เราฝืนใจตัวเองปรับปรุงได้ นะคะ แต่อย่าไปยึดถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไปแล้วก็มีน้ำใจกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะอย่างพี่ไปเดี๋ยวไปตรงนู้นตรงนี้เราจำเป็นต้องนั่นเขาไปปุ๊บเอาวันนี้เลี้ยงกาแฟวันหลังไปโอ้ยน้องหน้าน้องนี่เป็น หน้าเป็นฝ้านะคะโดนแดดหรือเปล่าโอ้หนูบางทีตอนเสาร์อาทิตย์หนูต้องไปทำต้นไม้ทำอะไรน้องเอาสเต็มเซลล์ไปพี่ให้ โอ้โหพี่ให้แต่คนนี้คนนั้นไม่ให้กับกูก็ต้องให้แม่งหมดเลย เข้าใจ ตีคนนี้เอากันแดดไปแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะง่าย เมื่อไหร่พี่จะทำจัดสรรได้เดี๋ยวหนูดูให้บอกยังไม่คิดทำไม่มีเงิน เข้าใจไหมฮะ อ่ะ ไม่สงสัยเนินเสาแล้วนะเนินเสาคือจับเส้นเสาเส้นเสาคือเงินงาน นะคะแล้วเดี๋ยวไปพูดเรื่องเส้นทีหลัง ต่อไปเนินอาทิตย์ นะคะเนินอาทิตย์อยู่ที่นิ้วนางค่ะ เนินอาทิตย์เนี่ยจะสำคัญอยู่ที่มือขวา เพราะเนินอาทิตย์เกี่ยวกับความดังการเลื่อนตำแหน่งดาราการแข่งขันต้องมีเสากับอาทิตย์ประกอบกัน ตัวนี้สวยๆนะคะ คนจะติดคุก นะคะคนจะเกิดคดีความดูเส้นอาทิตย์หมดค่ะ การจะปะทะ กับเจ้านายอะไรพวกนี้เนี่ยเจอแล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนินอาทิตย์เนี่ย นะคะนิ้วนาง จะกินมาถึงโคนมือเห็นไหมฮะเครดิตเสีย คดีความพ่ายแพ้ เส้นอาทิตย์โดนตัดในมือขวาเมื่อจุดอายุไปถึงวัดโดยระบบเมตริก ย้ายที่อยู่อาศัยเข้าคุก เห็นไหมฮะ เส้นตัด ฎีกาตรงนี้พอดีจบ นะฮะ แล้วก็มาดูมือซ้ายณจุดอายุเดียวกันวัดจากโคนมือตรงนี้ได้เท่าไหร่ได้70มือซ้ายก็ได้70เหมือนกันไปดูซิ หมายเลข2ย้ายที่อยู่อาศัยเข้าคุก มีเครื่องเห็นนี่ไหมฮะ เห็นเส้นตัดไหม คำนิยามของลายมือคือตัดเสียตั้งดีมีเยี่ยม ตัดเสีย ตั้งดีวีเยี่ยมตัดที่ไหนตัดอาทิตย์ระวังปะทะกับผู้ใหญ่ระวังเป็นรัฐมนตรีจะโดนเลื่อยขาเก้าอี้เป็นหนี้ไม่มีปัญญาใช้ทำงานเจ้านายเหม็นขี้หน้า อะไรพวกนี้ถ้าเขามีการเลิกออฟคุณติดอยู่ในพวกนั้นด้วยถ้าตัดอาทิตย์ ประกวดการแข่งขันไม่ได้อะไรมันได้หมดอ่ะ นะคะ เห็นไหมฮะ ตัดเสีย เห็นเส้นตัดตรงนี้ไหมฮะ เห็นไหมฮะ เส้นตัดตรงนี้เป็นเส้นเสียใจและมารับตัวนี้อีกด้วย ย้าย เข้าคุก นะฮะ เส้นอาทิตย์โดนถูกตัดนะคะฉะนั้นถ้าเขามองคดีความปุ๊บจับเส้นอาทิตย์ก่อนเลย ถ้าไปดูมือซ้ายเฮ้ยย้ายนี่มันคดีอาญานี่หว่า นะคะนี่คดีอาญา นะคะเนินอาทิตย์ตั้งอยู่ที่นิ้วนาง นะคะแต่เนินอาทิตย์เนี่ยส่วนมากจะดูมือขวาเป็นหลักเพราะว่ามันจะมองคนข้างนอกบ้านมองเรา นะคะผู้พิพากษาเป็นคนนอกบ้านเปล่า นะคะเจ้านายคนนอกบ้านไหม เขาจะให้ดีให้ร้ายเราเป็นคนนอกบ้านเนินอาทิตย์จะกินมาถึงนี่ค่ะ ฉะนั้นเด็กที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย กับการเลื่อนตำแหน่งดูเหมือนกัน ต้องดูอาทิตย์กับเสาประกอบณจุดอายุเดียวกันโดยไม้บรรทัดทาบ นะคะแต่เด็กเนี่ยเดี๋ยวใครเคยผ่านการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย ดิฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าต่อให้คุณอายุ60ด้วย ตอนคุณสอบเข้าอายุเท่าไหร่ดิฉันจะถามคุณบอก17ครึ่งดิฉันจะถอยไปหา17ครึ่งแล้วทายต่อหน้าคนในห้อง ว่าคุณได้ประมาณอันดับไหน เนี่ยมันจะถอยลงไปหาตรงนั้นเลยมันจะมีสเกลถอยไป นะคะแล้วมันก็จะบอกได้ว่าคุณได้ตรงนี้ตรงนี้ฉะนั้น เราสามารถที่จะถ้าเรารู้ศาสตร์นี้เราสามารถที่จะเข้าไปแอบดูผลการสอบได้นะ <laughs> เข้าใจไหมผลการสอบล่วงหน้า ว่าคุณจะติดประมาณอันดับไหน